สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องจำบอรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ห่างหายจากการรีวิวไปนานมาก และคือวันนี้ก็ต้องมาแล้ว เพราะว่าน้องคือแบบสวยไม่ไหวเลยนะคะกับเจ้า Honda Brio Amaze หนึ่งจุดสอง ตัว V นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ บอกเลยว่าน้องสวยมาก สวยจนต้องเอามารีวิวกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครนะคะที่หลงใหลใน Brio สี่ ประตูซีดานคันนี้บอกเลยว่าน้องสวยจริงๆ คันนี้อ่ะมาดูความสวยของน้องกันดีกว่านะคะอ่ะด้านหน้าของน้องนะคะ ไฟหน้าเป็นไฮโดรเจนนะคะ ไฟดวงใหญ่ๆเลยนะคะ มองเห็นให้ความสว่างค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะลงตัวสุดๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะ บอกเลยว่าบอรถบ้านจัดมาให้แล้วนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างของเขานะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบห้า แม็กคือเดิมจากโรงงานเลย คือบอกเลยว่าคันนี้เดิมๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ ดีไซน์ของเขาค่อนข้างที่จะทันสมัยวัยรุ่นนิยม มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังของเจ้า Brio คือจะเป็นเอกลักษณ์มากเลย คือน้องอ่ะจะด้วยความที่ตูดน้องตัดไง และคัน Brio ห้า ประตูคือน้องคือแบบเก็บของได้น้อยมาก มาดูว่าคันนี้จะเก็บของได้เยอะหรือเปล่า บอกเลยว่าน้องกว้างมาก ด้วยความที่ว่าน้องเป็น สี่ ประตูอ่ะ ความจุของคือบอกเลยว่าจุของได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ สอง ใบกันเลยนะคะสำหรับใครที่เดินทางบ่อยๆนะ และก็บรรทุกของค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ คันนี้ก็ถือว่าออกแบบมาได้ถือว่าค่อนข้างที่จะใส่ของได้จุกันเลยนะคะอ่ะไปดูในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าด้านในของน้องออปชั่นออปชั่นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะจ๊ะมาค่ะ เข้ามาในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ พูดไม่ได้เลยคือเลขไมล์ของน้องนะคะ เลขไมล์ของน้องเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ มาดูในของคอนโซลกลางกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้มี เอ เอ็ม แล้วก็ ยู เอส บี มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ได้จากคอนโซลกลางเลยนะคะ แอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ ด้านในคอนโซลจะคุมสีโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ ค่อนข้างที่จะสปอร์ตกันเลยนะคะ และเบาะของเขาจำชอบมากๆเลย อยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะ คือน้องเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะเป็นทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เวลาถ่ายรูปคือบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ ตัวนี้มีที่ชาร์จมาให้ด้วยนะคะ ที่แก้ววางน้ำก็ถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ด้วยความที่ว่า น้องอ่ะจิ๋วแต่แจ๋วนะคะออปชั่นออปชั่นคือน้องเยอะมากนะคะ พวงมาลัยก็คือเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ กระจกทั้ง สี่ บานนะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ บอกเลยว่าออปชั่นนางก็ถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะครบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องไปดูกันบ้างดีกว่าว่าน็อตขยับหรือเปล่ารอยอาร์คเดิมมีอยู่หรือเปล่าไปดูจ้า คือมาดูในส่วนของห้องเครื่องน้องกันเลยดีกว่านะคะ คือให้เห็นเลยว่าคันเดิมนะคะน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงน็อตคือยังอยู่กับที่เลยนะคะอาร์คยังมีหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ บางทีแบบว่าล้างห้องเครื่องมันอาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่รับประกันเลยว่าสภาพน้องคือเดิมมากๆเลยนะคะ สวยจริงๆ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ดูแล้วมันเอ้ยในภาพอาจจะมองไม่เห็นนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ สามารถดูได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ และก็ราคาสินสอดของน้องบอกเลยว่า ถูกมาก คันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟังดีๆนะคะ ฟังชัดๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คือต้องรีบจับจองเลยนะคะ เป็นไงบ้างกับเจ้า Brio คันนี้บอกเลยว่าน้องสวยจริงๆ สวยจนต้องเอามารีวิวเลยนะคะสำหรับใครที่อยากมาดูรถตัวจริงนะคะจำประจำอยู่ที่สาขาราชบุรีเลยนะคะ ใครมาไม่ถูกทักแชทมาเลยหรือว่าถ้ารีบมากก็โทรเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะจำขอฝากเจ้า Honda Brio Amaze เครื่อง หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบแปด ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้ามาดูว่าจำจะเอารถอะไรสวยๆมารีวิวนะคะสำหรับวันนี้จำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ